สวัสดีครับ สบายดีพี่น้องสปป.ลาว วันนี้ครับผมจะไปใส่กุ้งนะครับ ได้หมายเด็ดนะครับวันนี้ ไปดูหมายมาแล้วนะครับเมื่อกลางวัน นะครับ ไปใส่กุ้งฝอย ครับ บรรยากาศดีมากนะครับช่วงเย็น โอ้โอ้ยทาง โอ้โห ถึงที่หมายแล้วนะครับนี่นะครับคลองนี้นะครับ คลองไม้ไผ่นะครับ ต้นไผ่ล้อมรอบหมดเลยครับ หมายนี้จะเด็ดไหมครับ ลองดูนะครับ วันนี้ผมจะใส่ หกอันนะครับที่ใส่กุ้งนะครับ เหยื่อก็คือผมลองผสมรำข้าวแล้วก็ข้าว ข้าวสุกแล้วก็ โอวัลตินนะครับแล้วก็ปลาร้าผสมกันเลยนะครับวันนี้ว่าจะ ได้กุ้งไหมครับ นี่ครับ ของนี้นะครับ เดี๋ยวเดินดูก่อนนะครับ หมายเด็ดเลยตรงนี้นะครับ ผมจะใส่แนวยาวเลยครับ ลมเย็นๆอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่ากุ้งจะเข้าไหมครับต้องลองดูนะครับ นี่นะครับ ใส่แล้วนะครับท่านผู้ชม ก็ วิถีชีวิตง่ายๆครับ มากลับบ้านมาก็ใส่กุ้งฝอย ไปกินนะครับ ไม้เยอะหรือเปล่าครับไม่รู้นะครับเดี๋ยวดึงไม้ก่อนนะครับ ไม้ไผ่เพียบเลย ใส่ไป จุ๊บ หาหลักผูกก่อนนะครับ เรียบร้อยหลักแรกนะครับ หลักที่สองนะครับ ปึ๊บ ลงเข้าไป เกือบตกเกือบตก ก็ใส่เสร็จแล้วนะครับหกหลักนะครับ ว่า อากาศแบบนี้นะครับลมเย็นๆแบบนี้นะครับ แล้วก็น้ำใสๆแบบนี้นะครับคลองยาวนะครับ แบบนี้นะครับ ว่าจะมีกุ้งฝอยไหมนะครับ ก็ใส่ทิ้งไว้ทั้งคืนเลยนะครับ ก็มาเก็บอีกทีตอนเช้านะครับ ปลาเยอะมากครับคลองนี้นะครับ มาเก็บกุ้งตอนเช้านะครับ มาดูว่า จะเข้าไหมครับ อืม ได้ครับ ได้อยู่ครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ได้ครับ นี่ครับ โอ้หมานะครับหมานหมานหมาน หลังที่สองครับ นี่นะครับ โอ้โอ้โห เจองูอีกแล้วครับ นั่นไงมีขโมยมาอีกแล้ว โอ้ตัวเบิ่มเลยท่านผู้ชมครับ โอ้ กินหมดเลยครับ นี่นะครับ ศัตรูตัวสำคัญเลยครับ ในการใส่ ว่าแล้ว เล่นเราแล้วนะครับงูนี้ โอ้ ตายเลย เอาไงเนี่ย ไม่หมานครับหลังนี้นะครับ มีขโมยนะครับ โอ้โหมีแต่กุ้งตัวใหญ่เลยนะครับ กุ้งฝอยตัวใหญ่ทั้งนั้นเลย นี่ครับท่านผู้ชม ตัวใหญ่มากครับกุ้ง อ้าว ได้ปลา หมอด้วยนะครับ ปลาหมอตัว อืม นี่ครับ ปลาหมอ หนึ่งตัว แล้วกุ้งครับ หลังสุดท้าย หลังสุดท้ายครับ ว่าจะได้ไหมนะครับ จะหมานไหมหลังสุดท้าย ท้ายแล้วนะครับ อืมยงยากเลย พอได้พอได้ กุ้งใหญ่มาก กุ้งฝอยใหญ่มากครับ นี่ท่านผู้ชม เห็นไหมครับ นี่ท่านผู้ชมครับ ใส่ได้แล้วกุ้งครับ ได้พอกินครับวันนี้ครับ ก็ใส่ ที่ดักกุ้งนะครับไว้หกหลังนะครับ ก็ถือว่า ได้ผลพอสมควรนะครับกับเหยื่อ รำรำข้าวนะครับข้าวสุก แล้วก็ผมใช้โอวัลตินทีนวันนะครับ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้านะครับถือว่ากุ้งเข้าดีเลยทีเดียวนะครับ ก็สูตรนี้ถ้าท่านผู้ชม นำไปใช้ตามก็ได้นะครับ ก็ง่ายๆครับกับสูตรแบบนี้นะครับ ใช้สูตรแบบบ้านๆนะครับ ถ้ารับชมคลิปนี้แล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กันด้วยนะครับ วันนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการดักกุ้งนะครับ สวัสดีครับ